สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนพบกับช่อง BB and friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ วันนี้แอดมินนะคะ มีข่าวเกี่ยวกับการเก็บตัวซ้อมของสาวไทยมาฝากกันค่ะ โดยสาวไทยเรานะคะ มีเวลาซ้อมรวมทีมน้อย ประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ หลังจากกลับจากคว้าเหรียญทองซีเกมที่กัมพูชาสำเร็จค่ะ โดยโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลนะคะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนเนี่ยก็ได้คุมซ้อมเข้มเลยค่ะ ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าเก็บภาพนะคะ ไม่อยากให้รบกวนการฝึกซ้อมของนักกีฬาค่ะ และทีมสาวไทยของเรานะคะ ก็ซ้อมเช้า 3 ชั่วโมง และเย็นอีก 3 ชั่วโมงค่ะ ระหว่างวันนะคะ ก็มีการพบนักจิตวิทยา นักโภชนาการ ดูวิดีโอคู่แข่ง รวมถึงดูวิดีโอการซ้อมของตัวเองด้วยค่ะ ซึ่งจะมีนักสถิตินะคะ คอยเก็บสถิติ เพื่อนำมาพัฒนาทักษะการเล่นต่อไปค่ะ โดยโค้งสุดท้ายนี้นะคะ โค้ชด่วนเนี่ยจะเน้นระบบทีมค่ะ เนื่องจากมีเวลารวมตัวกันน้อยนะคะ เน้นไปที่นัดแรกที่เจอกับอิตาลีค่ะ ทั้งการบล็อก เสิร์ฟ รับเสิร์ฟ เกมรุกนะคะ จะหาทางเจาะอิตาลีแชมป์เก่าให้ได้เลยค่ะ ส่วน 14 คนสุดท้ายนะคะ ที่ทุกคนรอคอยอยากจะรู้กันมากๆเลย จะได้เดินทางไป VNL นะคะ สนามแรก โค้ชด่วนเนี่ยก็มีในใจแล้วนะคะ จะประกาศรายชื่อนะคะ ในช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ 26 พฤษภาคมค่ะ ก่อนที่แต่ละคนนะคะก็จะแยกย้ายค่ะ ก็จะมีบางส่วนนะคะกลับบ้าน แล้วก็บางส่วนนะคะก็จะเก็บกระเป๋าไป VNL กันค่ะ เรียกว่าเก็บเงียบมากๆเลยนะคะ การซ้อมครั้งนี้ลุ้นๆค่ะ รอชมรอเชียร์กันนะคะ สรุปแล้วนะคะ ตอนนี้ 25 พฤษภาคม เปิดตัวชุดแข่ง VNL เย็นวันที่ 16 พฤษภาคมนะคะ ประกาศรายชื่อ 14 คนสุดท้ายสนามแรกค่ะ 27 พฤษภาคมนะคะ เดินทางไปทูเคียค่ะ และ 30 พฤษภาคมนะคะ ก็แข่งนัดแรกแล้ว พบกับอิตาลีนะคะ เวลา 21 นาฬิกาค่ะ คิวแน่นมากๆเลยนะคะ ทั้งนักกีฬาและคนดูที่ต้องตามข่าวค่ะ ยังไงนะคะแอดมินเนี่ยจะนำข่าวสารข้อมูลนะคะ มาอัปเดตอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ติดตามกันไว้นะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ